แกหนีออกจากบ้านมาอย่างเงี้ย แล้วใครวะ จะช่วยเขาขายอาหาร
หนูว่าเจอเจ้าพีนบ้างไหม เมื่อคืนมันยังไม่กลับบ้านเลย
ฉันว่าทางที่ดีอ่ะ แกกลับบ้านดีกว่า ยังไงอ่ะเขาก็พ่อแกนะเว้ย
เฮ้ย นั่นมันเหมือนเด็กอะ ศพเด็กอะ
เมื่อมีตำรวจพบซากเด็กทารกที่ถูกทำแท้งซ่อนไว้ตามวัดเป็นพันๆศพ ทางวัดเนี่ย ก็ต้องถูกเพ่งเล็งใช่ไหม พวกมันก็เลยเปลี่ยนใจเอามาซ่อนไว้ตามมหาวิทยาลัยแทนเนี่ยครับ
ไอ้พี มันจะหนีไปหลบอยู่ที่บ้านเธอเหรอ
ปากเสีย
ลูกผมไม่เคยทำอะไรผิด ผมว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ลูกผมไม่เคยเกเร ผมเลี้ยงลูกผมมาผมรู้ดี